สวัสดีครับลุงไอ้นี่ลุงชื่ออะไรครับเนี่ย
<laughs> สมพงษ์จำลาย
ชื่อเล่นน่ะ เขาเรียกแถวนี้เขาเรียกลุงอะไรนะ
ลุงพงษ์
ลุงพงษ์
ครับ
นะเอ้พี่น้องไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าหน้าเขาทอดเนาะ
หน้าก็ทอด
หน้าเขาทอดนาเชิงตำบลนาเชิงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยพี่น้องอันนี้ก็เป็นลุงอีกคนนึงแอดนี่มาเขาเรียกว่ามาคอยตามจีบงัวแกพักใหญ่ละนี่
<laughs>
มาคอยดูงัวเขางัวเขาสวยดีอยากได้ลูกบีบอยากได้บีบอยากได้บีบแกไปเลี้ยงบ้างสักตัวสองตัวนี่ อยากได้ไปเป็นแม่บอกเพื่อไปใส่บีบพี่น้องเดี๋ยวมาฟังแนวคิดการเลี้ยงงัวของลุงพงษ์กันเนาะ ลุงพงษ์เลี้ยงงัวมากี่ปีแล้วครับผม
โอ้10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีเหมือนกัน ถามจริงๆลุงทุกวันนี้ลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับผมต้องถามงี้
70 77
77แล้ว
เข้า78แล้วนะ
โอ้โห แสดงว่าลุงก็ต้องเริ่มต้นเลี้ยงงัวมาประมาณ60กว่า งัวเลี้ยงลุงได้ไหมเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย
มันก็พอไปได้แล้วมัน ช่วงนี้มันแย่ราคามันไม่ดีเลย
โอ้โห
<laughs>
ไอ้ช่วงสมัยราคาแพงๆนี่ก็พออยู่ได้หน่อย
พออยู่ได้
นะครับผมลุงเริ่มต้นกี่ตัวครับผมตอนเริ่มเลี้ยงนะครับผม
เริ่มเลี้ยงตัวเดียว
ตัวเดียวจริงๆ
แยกมาจาก น้องเมียให้ ไปสวยก็จับมั่งอะไรมั่งก็ให้
เขาก็เลยให้มาตัวเดียว
ลุกมาตรวจ
ไอ้ตัวเดียวนี่ยังอยู่ไหมฮะทุกวันนี้
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
แม่แรกขายไป
ปัจจุบันนี่งัวเหลือทั้งหมดกี่ตัวครับลุง
6 ตัวน้อยๆนะ
6 ตัวน้อยๆเนาะ
<laughs>
ไอ้ตัวนี้ก็เป็นแม่แก่เขาเลยนะเนี่ยลุงไอ้ตัวนู้นน่ะ มีแม่แก่ตัวนึงเนาะ แม่แก่มันตอน
มันแหมจากไอ้ตัวนี้ถีนะเริ่มเลี้ยงมา
อ๋อแหมตัวนั้นน่ะคือที่เขาให้มาแล้วขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
แหมมันนี่คือลุงผสมหลอดหรือว่ายังไงถึงได้ไอ้ตัวนี้มาครับผมเนี่ย
ผสมเดามาตลอดเลย
ผสมหลอดหรือว่าหมอมาผสมหรือผสมตัว
ผสมหลอด
ผสมหลอดมาตลอดเลยอ๋อพอได้ลุกพอได้ไอ้ตัวนี้ครับผม
มาเริ่มผสมขอพันธุ์นี้ชุดนี้แหละ
อ๋อไอ้ชุดเนี่ยที่ได้ลุกมานี่แหละเพราะบางทีตามหมอยักษ์เหมือนกัน อ๋อเอาพี่น้องนี่แหละ
หมอไม่มามั่งอะไรมั่งก็ต้องเอา ขอพันธุ์ เดี๋ยวนี้ขอพันธุ์ คนเลี้ยงขอพันธุ์ก็แย่ขายไปหมดเดียว
เนาะ ก็มีปัญหาเหมือนกันเรื่องการผสมเทียม
มีปัญหา
หาหมอยักษ์จริงๆเนาะ พี่น้องนี่ก็อีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้เราแบบ เราก็อยากพัฒนางัวเนาะอยากได้ลุกงัวเนาะ
อยากได้ลูกงัวสวยๆเว้ยผสมพันธุ์ดีๆเว้ยผสมเลี้ยง ต่อไปก็เรื่อยๆอย่างเงี้ย
แต่ก็หมอนี่ก็ยักษ์จริงๆเหมือนกัน มันไม่หงายเนาะ
<laughs> โอ้บางทีก็ไม่รับ บางทีก็ รับแต่ว่าไม่มีธุระติดธุระไปอื่นเลยแก้ว
พูดจักจริงๆ
ว่าไม่อัดเลยหลายวันด้วยแค่วันเดียวเว้ย
ไป <laughs> จริงครับผมไปเดี๋ยวไปดูงัวใกล้ๆกันครับ
<laughs>
ลุงพงษ์ครับ
ครับ
ละการเลี้ยงงัวของลุงพงษ์นี่ลุงพงษ์เลี้ยงแบบไหนอะครับผมเลี้ยง
เรื่องธรรมชาติด้วย
คือปล่อยทุ่งอย่างเดียว
ไม่ได้เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไร
คือด้วยไหวเรา70กว่านี่จะให้ไปตัดหญ้าเกี่ยวหญ้านี่ไม่ไหวเลย
ไม่ไหว
เช้ามาก็คือปล่อยออกจากคอกมาเลย
คอยเลี้ยง คอยออกจากคอก
แล้วก็อาศัยพื้นที่การเลี้ยงงัวยังไงครับผม
ธรรมชาตินี่ตามพื้นบ้านตามในไรนี่นา
ถ้าเกิดเขาทำนาหมดแล้วครับผม
เลาะที่นี่โน่นนี่แหละ
นั่นเลาะตีนถนนนี่ก็คือรันเวย์ของเราเลยสถานที่เลี้ยงงัวเลยทุกปีทุกปี
ต้องคอยกัน คอยกันคอยระวังรถแย่เหมือนกันนะ
นะโอ้โหแต่ริมถนนนี่ก็คือ
<laughs>
แหมก็ห
เสียงเหมือนกัน
ญ้าดีเหมือนกันแต่ก็เสียงเหมือนกัน
เสียง
โอ้โหโอ้ยถ้าเกิดมักตัวก็แย่เหมือนกันเหรอ
ได้ขนาดนี้เลยหมาก็นี่ไม่ไหว
มักก็นี้ก็ไม่ไหวเนาะ มักก็นี่ก็อันตราย
อันตราย
เอาพี่น้องเนี่ยก็อีกหนึ่งแนวคิดเนาะแสดงว่าลุงพงษ์เองนี่ก็เลี้ยงงัวแค่ไหว มักไปก็
ไม่ไหวแล้ว
อ้าวเจ็บป่วยทำไงเนี่ยครับคุณลุง
เจ็บป่วยมัดตำข้างบ้านมั่งอะไรมั่ง
ไม่ไปยังไงได้แล้ว
ไม่ไปง่ายแล้ว
ลูกเต้าอะครับผม
ลูกเต้าก็แยกกันหมดแล้วอะ
เราอยู่กับแม่บ้านสองคนโอ้โห แสดงว่าทุกวันนี้ก็คือเอาตรงๆเลยลุงงัวเลี้ยงเราแน่นอนเลย เราก็เลี้ยงงัว
เราเลี้ยงงัวแต่งัวก็ต้องเลี้ยงเราด้วยนะ
เป็นงั้นจริงๆมันเลี้ยงลุงได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย10
<laughs>
ปีที่ผ่านมา
โอ้ไม่10 ปีก็มันแต่ก็ แหมตัวนี้อะลุกมันได้10 ตัวเนี่ยก่อนแล้วขายแหมนะ
โอ้โห
เลี้ยงมา10 กว่าปี
กว่าปี
ใกล้ 20 ปีก็เมื่อ
อ๋อที่เลี้ยงเริ่มเลี้ยงงัวมานะ
เริ่มเลี้ยงมาเอาตัวกันตัวนี้มาแยกมา จากน้องเมียนะ
โอ้โห
<laughs>
เอาทำไม มันไปโดนใครขี่รถหน้ามาแล้วนะน้อยตัวเนี้ย
<laughs>
นอนในคอกเองเนาะเอาพี่น้องเนี่ย
ลุกมัน ลุกมันทำไง
โอ้โหดูตัวนี้เนี่ยแอดนี่สนใจแกตัวนี้ อยากได้เป็นแมวแม่บ็อกใส่ลุกใส่บีบมาเตอร์ อันนี้ของแกนี่ทับตัวไว้ หมอผสมตัวยักษ์ดูพลังน้ำนมนี่
หลังนมก็พอหน้าตายไปเหมือนกัน
เนี่ย เนี่ยพลังน้ำนม โอ้ ดูความหนาพี่น้อง พอได้เลยพอได้เลย
น้องไอ้ตัวแม่ใหญ่นี่ก็ไอ้น้องไอ้ตัวแม่ใหญ่นี่ก็ ให้ลูกมาตัวเดียวโดนนะขายไปเลย
เนี่ยนะ ไอตัวนี้ก็ลุกอีแม่ใหญ่นี่แหละตอนนี้นะ โอ้โหตอนนี้ก็เหลือ โอ้โหปีนี้นี่เป็นชะตากรรมของลุงแน่นอนเลยมีตัวเมียอายุ2ตัวได้ลูกตัวอะไรครับผม ได้ไข่ทองคำหมดเลย
<laughs>
ไม่ได้ตัวเมียไม่สืบเสาะไม่เพาะพันธุ์อีกเลย
ใช่
นะพี่น้องมันเป็นชะตาปีเหมือนกันบ้างเนาะ
ก็คัดนั้นไว้ไหนเอาไอ้นี่ไว้แทนนี่แหมตัวนู้นไง
แต่ที่ไหนได้ตัวออกลุกมาเป็นตัวผู้หมดเลยทุกตัวเหมือนกันเนาะ
ไปทุกคู่หมดเลยเจ้าอะ <laughs>
โอ้โห พี่น้องดูสิ
ลุกๆก็จะให้ขายเลี้ยงเฉพาะขูต้องขูเลี้ยงตัวผู้ขายเอากำไร
อ๋อ ลุกๆอะนะเพราะไม่อยากให้ผอเหนื่อย
<laughs>
เหนื่อยจริงเหนื่อยไม่ลุงเลี้ยงงัวเนี่ยถามตรงฮะ
มันก็เหนื่อยเป็นบางวันบางวันมันไม่อยู่ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ต้องจับมัด นะ
อ๋อไม่งั้นลุกไป
ลุกตามเลย
อ๋อ
นี่ถีกว้างนะก็ปล่อยกันเนาะ
อันนี้ถีเราถีเขาเนี่ย
ที่เขา
อ๋อ ก็พอใส่กันไปได้
คุณ จะดูดเขา
แล้วให้เขาได้ขี้งัวเนาะ ให้ขี้งัวใส่นาเขา โอ้โหแต่ถงกว้างจริงๆนะน่ะนุ้ยเนี่ยไม่ไปไหนแล้วช่วงนี้อยู่ในละแวกนี้แหละ
อีกนี่
อ๋อ โอ้โห
ไอ้เจ้านี้ไม่ได้เลยนะพักนน
ทำให้ลงนะ เป็นเรื่องปกติเนาะ อ่ะลุงจะแบ่งลูกงัวตัวนึงใช่ไหมเนาะไม่เขาเรียกว่าอะไรต้องการเงินก็ต้องขายงัวถูกต้องไหมครับลุง
ถูกแล้ว
อ่ะมา
<laughs>
พี่น้องมาดูตัวนี้ ไอตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับลุง
ขวบกว่าแล้ว
ขวบก็กว่าเนาะ
ขวบ4 เดือน
น้องไอตัวเมียเมื่อกี้ที่ให้ลูกน้อย นี่แหละพี่น้อง งัวต้องบอกเป็นงัวเลี้ยงไหลทุ่งอย่างเดียวจริงๆนะ เป็นลูกทับตัวไปยังไงแล้วต้องเป็นราคาเนื้อแน่ๆละ เนี่ย เอาลุงลองไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ลองไว้20,000นะ
ลองไว้20,000เนาะเอาพี่น้องมีจำเบอร์โทรตัวเองได้ไหมเนี่ย มีเบอร์โทรมั้งไหมเนี่ย ลุงไม่ใช่โทรศัพท์ให้เขาเลย
ไม่ได้ใช้
โอ้โห
<laughs>
เอาพี่น้องนี่ลองไว้20,000นี่แหละเนาะเนี่ย คนเขาเรียกว่าอะไรเนาะ ต้องการเงินก็ต้องขายงัวนี่แหละเพราะอายุ70กว่าแล้วเนาะ งัวต้องเลี้ยงคน
77 เข้า78เดี๋ยว
น่ะงัวต้องเลี้ยงคนนะพี่น้องถึงเวลาขายก็ต้องขายเหมือนกันนะ เอาเนี่ยละต่อรองได้ไหมเนี่ยลุง
ลองไปกันนะเผื่อต่อไหม
อ๋อลองเผื่อต่อได้เท่าไหร่ก็ว่ากันอีกที เอาพี่น้อง นาดีนะ นาดีเอาให้ชมก่อน
ผมบ้อง
อยู่หน้าเขากาวพี่น้องเผื่อพ่อค้าคนไหนอยากมาเอา ดูให้แน่ เอาพี่น้องนี่ละ20,000เนาะต่อรองกันได้
ต่อรองได้
โอ้โหลุงจะปีมงปีใหม่แล้วลุงถามหน่อยที่อาชีพเลี้ยงงัวยังเรานี่ ได้หยุดไปเที่ยวไปหาลุงหาลูกไปกินข้าวก็ลูกก็เต้าบ้างมั้ยเนี่ย
ลุกอยู่นี่หมดอ่ะ
อยู่ละแวกบ้านหมด อ๋อ
<laughs>
แล้วได้ไปเที่ยวบ้างมั้ยเนี่ยอาชีพเลี้ยงวัวยังเราเนี่ยครับผม
ไปได้ตอนค่ำคืนนะพอไปได้
กลางวันไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึง
ก็อาชีพยังเราอะเนาะ
<laughs>
เลี้ยงตั้งวัวกันนี่แหละ
เอาหมากับงัวปล่อยงัว
เป็นไปไงได้เนาะ
พอออกคอกมาปากคอกก่อน กินข้าวเสร็จ เอาออก
ออกเนาะเราไม่ได้มีแปลงยาเนาะ
ครับ ก็ไปที่เที่ยง
เที่ยงมาเรามากินข้าว งัวก็มาเซา
<laughs>
อ่ะพี่น้องนะครับผม
3 โมงเย็นออกแก้วปล่อย
อ่ะลุงยังลุงเราเลี้ยงงัวทุกวันวันเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่างัวถูกงัวแพงอะครับลุง
พกที่คาด้วยกันพกคาหมามั่งอะไรมั่งจะ
ถ้าเกิดงัวแพงนี่โอ้โหพ่อค้าจะมาบ่อย
มาบ่อย
ถ้าเกิดงัวถูกอะ
ในช่วงนี้ไม่มีมาเลย <laughs> ก็เลยคอยไว้
ไม่มีมาหาเราเลย
บอกนั้นไม่โผล่สักที <laughs>
<laughs>
เมื่อวานหลานมาดู บอกโอ้โห หัว ไม่ไหวแล้วลุงราคา ตกเลย
เนาะ ก็เล่าสู่กันฟังอะเนาะ หัวราคาตกนี่ลุงใจคอทำเป็นไงบ้างครับเนี่ย
มันก็ปกติสบายสบาย รู้ไป
รับสภาพ
รับสภาพที่มัน <laughs>
ก็ต้องรับสภาพกันอย่างเดียว เนาะ
ไปไงถ้าจำเป็นจริงๆไงก็ต้องขาย
ประโยคเดียวเลย
เรา
จำเป็นก็ต้องขาย เพราะมันต้องเลี้ยงเราเนาะได้เท่าไรก็ต้องเอา
ก็ต้องเอา
มันเป็นกลไกตลาดอะเนาะ เอาพี่น้องเอาประมาณนี้